เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้จะพาท่านไปคำนวณกันครับ สูตรการคำนวณของประกันสังคมนะครับ สามารถใช้ได้นะครับกับทุกเงินเดือนกับทุก ไม่ว่าคุณจะเงินเดือน เท่าไหร่นะครับ เงินสมทบเท่าไหร่นะครับ ใช้ได้หมดเลย นะครับ สามารถใช้สูตรนี้เอาไปคำนวณเองได้ตามสบายนะครับ ซึ่งเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยมันมาจากการเอาเงินสมทบนะครับ ช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ มาบวกกันแล้วหารด้วย หกสิบ ก็เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะติ้งต่างตัวอย่างคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เราไปคำนวณกันเลยดีกว่าครับ ก่อนจะไปถึงการคำนวณเราต้องทราบกันก่อนว่าเงินสมทบประกันสังคมเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินชราภาพนะครับแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ช่วงต้นปี สี่สอง นะ ถ้าลบกันก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนั่นเอง เงินบำนาญชราภาพที่เราพูดถึงกันเนี่ยคือเงินนะครับกรณีชราภาพที่เราสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะครับ เราจะได้ ร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้เป็นตนสิ้นสุดลงนะครับ จะได้เป็นบำนาญชราภาพซึ่งหากมีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเอง ยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนะครับ มาดูตัวอย่างการคำนวณนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคม สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ วิธีการคิด จะคิดอย่างไรนะครับส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนวิธีการคิดคือเอาจำนวนเงินสมทบเนี่ยแหละนะครับ เอาจำนวนปีที่เราสมทบตั้งแล้วก็ลบด้วย สิบห้า ก็เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนที่เกินมา ส่วนที่เกินมาไม่หายไปไหนนะ ส่วนที่เกินมานะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ ปีเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มจากเดิมนะครับ ของเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ บวก สามสิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ ห้าพันแปดสิบห้า บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณไปตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคม สามสิบ ปีจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันสามร้อยยี่สิบสอง บาท เป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิตนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคม ยี่สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกินมานะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สามพันห้าร้อยหกสิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณไปตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีที่ส่วนเกินมานะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมานะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เท่ากับ สองพันสามสิบสี่ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะครับ อ่า นี่คือตารางในกรณีที่ส่งจำนวนส่งเงินสมทบนะครับ จำนวนปีอื่นๆบ้างล่ะ จะได้บำนาญเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบำนาญนี้นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ก็จะได้ไปตลอดชีวิตเลยจนกว่าคุณอาจจะเสียชีวิต พอเสียชีวิตปุ๊บ ทายาทนะครับ ก็จะได้รับนะครับ เป็นบำเหน็จหรือเงินก้อนนะครับ ของคุณนะ ต่อด้วยนะ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะได้ไม่คุ้มนะครับ ผมบอกเลยว่าทำประกันสังคมยังไงมันก็คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ ทั้งการรักษาพยาบาลเอ่ยนะครับ ทั้งเรื่องบำนาญประกันสังคมเอ่ย เรื่อง อ่า เลี้ยงดูบุตรนะครับ เลี้ยงดูบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนครบ หก ปีนะครับ แล้วก็ว่างงานอีกนะ คุณว่างงานปุ๊บ คุณก็ได้รับค่าชดเชยอีกนะครับ ผมบอกเลยว่าสิทธิประกันสังคมดีแน่นอนนะครับ และเป็นหลักประกันนะครับ หนึ่งในหลักประกันมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆนั่นแหละนะครับ กลับมาพบกันนะครับกับ เรื่องราวเกี่ยวกับเงินสมทบประกันสังคมนะครับเงินสมทบหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับกันได้ใหม่ในทุกๆวันนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับมา คำนวณให้ดูเพื่อจะได้เข้าใจกันนะครับก่อนจากการเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคมสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แอท เอส เอส โอ ไทยนะครับสามารถเช็คเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลหรือการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับผ่านแอดไลน์ประกันสังคมได้เลยนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอสอบถามกันเข้ามาได้และมาพบกันในทุกๆวันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะแล้วก็ฝากชมคลิปหน่อยนะครับปั่นยอดวิวให้หน่อยนะ